สวัสดีค่ะกับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะกับจำปาดงนะคะ คือตอนมาก็แวะหาหมอที่สกลนะคะ แวะหาหมอเสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะคะ ตอนแรกว่าจะกลับพรุ่งนี้เนาะก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยกะว่าถ้ากลับพรุ่งนี้ก็จะเตรียมของ หลายอย่างนะคะ แต่ว่า กลับด่วนเนาะเพราะว่าน้องวิวว่างวันนี้นะคะ วันพรุ่งนี้น้องวิวอาจจะไม่ว่างวันนี้ฝนตกนะคะ ก็คงจะไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้กรีดยาง ก็เลยมารีบมาส่งแม่ก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งวัน ถ้าแดดออกก็จะได้ไปกรีดยางเนาะ ก็เดินทางมา มีน้องวิวน้องเต๋อนะคะแล้วก็มีน้องแนนมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ออกจากสกลแล้วนะคะ ออกจากสกลมุ่งสู่จำปาดงนะคะ ฝนก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนทั้งคืนยังไม่หยุดเลยนะคะ เห็นแอนบอกว่าอาหารแมวหมดนะคะแม่ดาก็จะแวะซื้ออาหารแมว ด้วยเนาะอาหารแมวหมดจะแวะซื้ออาหารแมว ตอนนี้ก็มาถึงตลาดวานอนนะคะ ก็แวะหาซื้อกับข้าวนะคะ ของกิน ฝนหยุดตกแล้วเนาะ มีวิวเต๋อน้องแนนนะคะ มาด้วยกัน พอดีเที่ยงหิวข้าวนะคะ ก็เลยแวะ ซื้อของ แล้วแม่ดาก็จะแวะซื้อ อาหารแมว หมากคู ตอนนี้นะคะน้องวิว จอดอยู่ที่ร้านขายมาลัยนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าน้องวิวจะซื้ออะไรบ้าง ขนมน่ากินมากเลยนะ ไปหาซื้อของ เออแม่ดาก็เดินหาอาหารแมว จะได้หรือเปล่าเนาะอาหารแมว มาเห็นข้าวเหนียวปิ้งหิวเลย อันเท่าไหร่คะ
เป็นละสิบค่ะ
อ่าเอาสอง เดินหาซื้อของแต่ละอย่างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินตามหานะคะ สิ่งที่ต้องการนะคะ สิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากได้ยังไม่เจอนะคะ ลงมาซื้ออาหารแมวนะคะ เพราะว่าอาหารน้องแมวหมดนะคะ น้องวิวก็แวะซื้อซื้อน้ำนะคะ ธูปเทียน ซื้อน้ำกับอาหารน้องแมว โอ้น้ำท่วม ฝนตกน้ำทั้งนั้นเลย น้ำเลยเนี่ยวิว นั่นแล้วน้ำเพลือนี่เนี่ย อ้าว ทำไมน้ำมันไหลแท้น้ำท่วมตัวนี้ อ๋อน้ำท่วม ตอนนี้น้องวิวก็ขับรถวนหาซื้อของที่ต้องการนะคะยังไม่ได้เนาะ ก็วนหาไปเรื่อยๆแหละค่ะจนกว่าจะเจอ ผ่านมาหลายร้านแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เจอยังไม่ได้ ก็พยายามขับรถวนหาอยู่นี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย
ขับรถนะครับ
เจอแล้วป่ะเจอแล้วป่ะ
มีแฮง
อืม เขาบอกว่าไก่ย่างประตู
ในที่สุดก็วนอยู่ตั้งนานนะคะก็เจอแล้วเนาะ วนอยู่ตั้งนานตั้งหลายรอบนะคะกว่าจะเจอนะคะ อ้าวทำไมมันมืดแท้ ข้าวเหนียวไก่ย่างนี่เอง นี่นะคะวนอยู่ตั้งนานก็คือ ตามหาข้าวเหนียวไก่ย่างนี่เองนะคะได้แล้ว
ได้ค่ะแม่
นี่
อันนี้ห้าสิบค่ะ อันนี้สี่สิบ อันนี้สามห้า อันนี้อันละสิบค่ะ
อ๋อ โอ้ย
ห้าสิบมันจะโม
ขามันกินบ่ได้ อันนี้สามสิบบ่
สามห้าค่ะ
มาเอาหนึ่ง สุกอยู่มั้งสุกอยู่เนาะ
ซุปค่ะ
เออเอานี้ดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงวังปูแล้ว สมบูรณ์
อ๋อนอนทานเลย
วันนี้ก็ขึ้นห้องแล
โอ้ขี่เลยพวก้เรานะ
ว
ขี่เลยเดินหลังเลย
มอเตอร์ไซค์สีชมพู ถึงแล้ว กว่าจะถึงนะเล่นเอาเหนื่อย เหนื่อยมาก เอาต้นผักหวานมาด้วยนะล้อมมาจากบ้านนะคะ ต้นผักหวาน
ตอนมาส่งก็ถ่ายเหมือนกันนะ
เอ๊ะ มีใคร
มีกล้วยมี
ใครแปลกหน้ามาด้วยคนหนึ่งเนี่ยไม่เห็นกันนานลืมหน้า
ผักหวาน
เออ
ลืมตากันหมดแล้วนะเนี่ย
อ่า
แปลกหน้ามาวันนี้
โอ้
วันนี้เรามาเดินทางมาถึง
เฮ้ยคู่หูฉันมา
นาจำปาดงแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ
เว้ยฉันฉันฉันวิ่งก่อนไม่ได้เขายังปิดผ้าอยู่
มาส่งแม่ดา
ฉันไม่กล้ากอดเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีดาดา
กลับมาแล้วจ้า
หายดีแล้ว หายดีแล้วบอก
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ไม่เจอกันนานคิดถึง
หายดีแล้วค่ะ
ถึงจังเล
จังเลย
ย
จริงหรือเปล่า
พ่อเอ๋ยนวลเอ๋ยแบกอะไรมาหรือเปล่า
พอมาถึงก็หวานเลยนะ
หอบอะไร
ต้น
เออ
มา
ผักหวาน
มีหน่อไม้ต้มมีหน่อไม้ต้ม
ดาดา ฮะ
มีหน่อไม้ต้ม
โอ้มีอะไรต้มมาฝากอยู่นะ
ไหนแล้วหน่อไม้ต้มอยู่ไหนโอ้ยนี่ไง
แล้วมีอะไรมาด้วยเยอะแยะเนี่ย
นี่กี่ปลา
อันนี้ของหนูอันนี้ของ
อันนี้ของ น้องแนน
ของแอ น
ธุรกิจอะไรจ๊ะ
เราเราไม่เจอเต๋อนานเลยเนาะ
นี่ไงมีหน่อไม้ต
โอ้มาดามีของมาฝากเนาะ
้ม
หน่อไม้ต้ม
แล้วก็มีหน่อไม้หวาน
โอ้
โอ้มีดอกไม้หวานด้วย
ยบ้านนี้เข้ามาทีไรก็มีแต่หน่อไม้มา
โอ้ ของฝากของกิน
ว่างๆไปขึ้น
เออ
ไปหาหน่อไม้ด้วยกันก็ไม่อยาก
มีอะไรรู้ไหม
ไม่พี่อยากหายแต่ละลูกพี่อยาก
มีของป่า
ฮะ
มีของป่าก็คือหน่อไม้
เจอ
ก็อยู่ในป่าหน่อไม
ไม่เป็น้ไร
ก็ต้องมีหน่อไม
อะเพื่อนให้อะไรกินก็กิน
้ <laughs>
อืมคู่หูมาแล้วอุ้ยไม่เจอกันนานรู้สึกว่าอ้วบไปหรือเปล่า
วันนี้รอบนี้อวบใช่ไหม
อวบเสือ น้องแนนเขาอวบขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
สบายหรือเปล่า
เอออยู่ดีกินดีนะแต่แต่ว่าวิววิวก็หุ่นดีเหมือนเดิมนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
วิวอะผอมแล้ววิวอะ
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่วิวลง